เค้กลอดช่องมาอีกแล้วจ้า รอบนี้ป้าจะทำเป็นแบบนึ่งให้ดูตามคำเรียกร้องนะคะ เริ่มที่การทำเนื้อเค้ก จริงๆตัวสูตรจะเป็นสูตรเดียวกับเค้กอบที่เคยทำให้ดูไปแล้ว ใครจะดูแค่วิธีการนึ่งกดข้ามไปดูนาทีที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ได้เลยจ้า ก่อนลงมือตีเนื้อเค้กให้นำน้ำใส่ซึ้งแล้วตั้งไฟต้มให้เดือดเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ การทำเนื้อเค้กใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งหยิบมือ แป้งเค้ก ห้าสิบ กรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน อันนี้แค่คนเฉยๆนะคะ ป้ายังไม่ได้เปิดเครื่องตีนะ นำ เอส พี มา สิบ กรัม ป้ายที่หัวตี เอส พี จำเป็นต้องใช้นะคะ เขาจะช่วยให้เนื้อเค้กนุ่มแล้วก็ฟู สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไป ตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงสุดเป็นเวลา ห้า นาที ในระหว่างที่ตีให้คอยหยุดเครื่องแล้วปาดโถตีเป็นระยะระยะด้วย หลังครบ ห้า นาทีส่วนผสมจะต้องข้น ฟู ขาวแบบนี้เลยนะคะ ตัวส่วนผสมเนี่ยเขาจะหนืดๆ เมื่อได้ส่วนผสมลักษณะแบบนี้แล้ว ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกหนึ่งนาที นี่คือลักษณะและความข้นหนืดของเนื้อเค้กหลังจากตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับการนึ่งวันนี้ป้าจะใช้ถ้วยนึ่งจิ๋วๆแบบนี้ค่ะ ตัวถ้วยสามารถนำไปนึ่งได้เลยนะจ๊ะ แต่ไม่แนะนำให้นำไปอบนะ ขนาดถ้วยตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ป้าแปะลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิป ถ้าใครจะทำเค้กลอดช่องแบบอบป้าเคยลงคลิปไว้แล้ว ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์จ้า ตักเนื้อเค้กใส่ถ้วยโดยพยายามอย่าให้เลอะที่ปากถ้วย หนึ่งถ้วยใช้เนื้อเค้กประมาณ แปด กรัมบวกลบนิดหน่อย หนึ่งสูตรจะทำได้ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ถ้วย ในการนึ่งให้ขึงฝาซึ้งด้วยผ้าด้วยนะคะ เพื่อลดการหยดของน้ำลงบนหน้าเค้ก กระแทกขนมแรงๆสัก สองถึงสาม ครั้ง นึ่งเค้กบนน้ำเดือดจัดใช้ไฟกลางค่อนมาทางแรงเป็นเวลา สิบ นาทีหรือจนกระทั่งเค้กสุก ยกลงจากเตาพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ตอนนี้มาทำหน้าเค้กกันจ้า ใช้กะทิ หนึ่งร้อย กรัม ผงวุ้นเศษ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา กดกดคนคนหรือแกว่งหม้อให้ผงวุ้นจมลงไปในกะทิ แช่ผงวุ้นทิ้งไว้ในกะทิแบบนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นำกะทิมาอีก แปดสิบ กรัม ใส่แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดลงไป เก้า กรัม คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายหมด แล้วพักไว้ก่อน นำกะทิส่วนที่มีผงวุ้นอยู่ขึ้นตั้งไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งกะทิเดือดและผงวุ้นละลายหมด ใส่น้ำตาลมะพร้าว หกสิบ กรัม จะใช้เป็นน้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บใดๆได้หมดเลยนะคะ เกลือเศษ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา คนคนบี้บี้จนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด คนกะทิที่ผสมแป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้ง ค่อยๆเทกะทิผสมแป้งลงไปในหม้อ คนตลอดเวลาในระหว่างที่เท จากนั้นให้ความร้อนและคนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด ยกลงจากเตา ใส่เนยจืดลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ไม่มีเนยจืดใช้เนยเค็มได้ ไม่มีเนยไม่ใส่เลยก็ได้ คนจนกระทั่งเนยละลายหมด เติมลอดช่อง สองร้อย กรัม ลอดช่องมีหลายเกรดนะคะ เลือกเอาเองตามความชอบ ถ้าใครใช้แบบแพงคิดต้นทุนเองดีๆเด้อ คนเบาๆให้ลอดช่องกระจายตัวในน้ำกะทิ แล้วคนต่อไปอีกสักพักจนกระทั่งน้ำกะทิอุ่นก่อนที่จะจับราดลงบนหน้าเค้ก ตักหน้าเค้กประมาณ สิบสอง กรัม ราดลงไปบนเนื้อเค้ก เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว หรือว่าจะใช้วิธีการเคาะเบาๆเพื่อให้หน้าเค้กไหลไปให้ทั่วๆก็ได้ค่ะ หน้าเค้กสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ อาจจะใช้เป็นพวกใบเตย ลูกชิด ใบเตยตัดเป็นหัวใจก็น่ารักดี ทำแล้วป้าทดลองปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ สองถึงสาม วันชิมดูยังไม่เสียแต่ลอดช่องอาจจะแข็งขึ้น ตัวลอดช่องจะแข็งขึ้นมากน้อยแค่ไหนป้าตอบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทดลองซื้อลอดช่องมาจากหลายๆร้าน แต่ละร้านแข็งขึ้นไม่เท่ากัน ต้นทุนวัตถุดิบ เนื้อเค้กและถ้วยหนึ่งสูตร หกสิบเก้าบาท สามสิบ สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบหน้าลอดช่องหนึ่งสูตร สามสิบเก้าบาท ยี่สิบเก้า สตางค์ ตัวลอดช่องเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายราคานะคะ ใครใช้แบบลอดช่องวัดเจดอะไรแบบเนี้ยต้องคิดต้นทุนใหม่นะ เพราะว่าราคาเขาจะสูงกว่านี้พอสมควร ต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของเนื้อเค้ก ถ้วยที่ใช้และหน้าเค้กรวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดบาท ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อสูตร หนึ่งสูตรทำได้ สามสิบเอ็ด ถ้วย ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ สามบาท ห้าสิบ สตางค์ อันนี้ยังไม่รวมท็อปปิ้งต่างๆที่ใช้ตกแต่งด้านบนเด้อ ขายถ้วยละกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าป้าจะขายถ้วยละ แปด บาท ป้าเวอร์ไปถ้วยนิดเดียว แปด บาทใครจะซื้อ ก็เอาเป็นว่าในเรื่องของราคาขายนะคะ แนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า